เตาขอนไม้สไตล์รัสเซียครับ ทดลองเผาครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับ ที่ว่าทดลองเผาโดยไม่ได้จับอุณหภูมิแล้วนี่ก็คือว่าเรารู้แล้วล่ะอุณหภูมิเฉลี่ยก็ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย กว่าๆนะครับ ไม่ถึง เจ็ดร้อย บางจุด แต่ว่า พอวัดความต้านทานของถ่านแล้วก็ปรากฏว่ามันมีต่ำกว่า ร้อย โอห์มนั่นก็แสดงว่า ถ้าเทียบเคียงกับอุณหภูมิที่เคยประสบการณ์ที่เคยเผามาเนี่ยก็แสดงว่ามันมีบางจุดเนี่ยมันไปถึง แปดร้อย นะครับ หรืออาจจะไม่ถึง แปดร้อย แต่ว่ากระบวนการเผาภายใต้ภาวะความดันเนี่ย ทำให้ได้ถ่านที่มีความต้านทานต่ำกว่า หนึ่งร้อย โอห์มได้นะครับ ลักษณะของถ่านอีกครั้งหนึ่งครับ ด้านบนมันก็จะมีเป็นรูปลักษณะรักษารูปร่างได้ดี ความต้านทานก็เป็นล้านโอห์ม ยี่สิบ ล้านโอห์ม สิบ กว่าล้านโอห์มขึ้นไป แต่พอ ยกเอาชั้นล่างลงมานะครับ ชั้นล่างลงมาก็จะเห็นถ่านแตกละเอียดแบบนี้ ถ่านที่แตกละเอียดแบบนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเราวัดความต้านทานดูนะครับ จิ้มมั่วๆลงไปเลยนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด กิโลโอห์มนะครับ จิ้มไป ถ้าต่ำลงไปอีกหน่อยนะครับ ต่ำลงไปอีกหน่อย อ่า ห้าสิบเอ็ด กิโลโอห์ม ลึกเข้าไปอีกหน่อย แปด กิโลโอห์ม เห็นไหมครับ ลึกเข้าไปอีกหน่อย ลึกเข้าไปอีกหน่อย ตรงที่ไฟเขาเป่า แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างแล้วก็ลึกลงไป จะมีถ่านบางอันที่อยู่ผิวล่างแล้วก็ลึกลงไป สาม สอง กิโลโอห์มนะครับ ลงไป ถ่านล็อตนี้ไม่ ไม่มีต่ำกว่า หนึ่งเค เนาะ ยังไม่เห็นนะครับ อันนี้สองล้านนะครับ อันนี้ลึกลงไป ลึกเข้าไปข้างในอีกหน่อย อันนี้ หนึ่งจุดห้าเค นะครับ มันก็แล้วแต่ว่าจุดไหนเขา โดนไฟ คือมันใช้การความร้อนที่มันแผ่รังสีออกมาจากผิว ผิวข้างๆ เพราะถ้าผิวข้างๆโดนไฟตรงนี้ ไม้ที่ไปอยู่ติดกับผิวก็จะรับความร้อนสูง นะครับ โอเค ผมก็จะแยกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเอาถ่านที่แตกละเอียดเนี่ยแยกไว้ต่างหากเพื่อไปอัดแท่ง เป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับ ขายอีกราคาหนึ่ง ส่วนถ่านที่ได้จากไม้ที่ด้านชั้นบนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะขายอีกราคาหนึ่งนะครับ ก็แตกต่างกันสองเกรด โอเค กับผมได้ทดลองเบื้องต้นแล้วนะครับ ว่าถ่านสอง สองแบบเนี่ยต่างกันก็คือแบบที่เอาไม้ ชั้นบนกับไม้ชั้นล่างไปทำถ่านอัดแท่งเนี่ย ต่างกันนิดหน่อย ต่างกันที่เปลวมากเปลวน้อยต่างกัน แต่ไร้ควันเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยววันหลังคงได้ตั้งอุณหภูมิทดสอบดู เปรียบเทียบกันชัดๆนะครับ อันนี้เป็นการทดลองสแกนก่อนครับ ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ